สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงเตียงหยกเย็นเนี่ย ใครก็ตามที่ได้ดูมังกรหยกภาคสองมาก่อน น่าจะรู้จักกันทุกคน เพราะว่าเป็นของวิเศษที่อยู่ในสุสานโบราณ ซึ่งเอี้ยก้วยเนี่ยใช้นอนใช้ฝึกวิชาอยู่ทุกวี่ทุกวัน ในคลิปนี้ผมก็จะเอาข้อมูลมาลงให้นะว่า ตัวเตียงหยกเย็นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง มีหลักการทำงานยังไง รวมถึงก็จะเอาภาพเตียงหยกเย็นจากเวอร์ชันต่างๆเนี่ยมารวบรวมให้ดูประกอบไปด้วย ไปเริ่มกันเลยโดยเซียวเหล่งนึ่งเนี่ยเล่าว่าลิมเชียวเองเนี่ยใช้เวลาถึงเจ็ดปีเนี่ยโคตรนานนะเจ็ดปีในการจัดหาเตียงหยกเย็นนี้มา โดยเดินทางไปถึงดินแดนทางภาคเหนือสุดหนาวเหน็บ แล้วก็ขุดหาหยกเย็นเนี่ยจากใต้ชั้นน้ำแข็งลึกหลายร้อยวา โอ้โห หลายร้อยวานี่มันลึกมากๆเลยนะ ไม่รู้เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่า หรือว่าแปลมาผิดหรือเปล่า แต่ว่าเขาพิมพ์อย่างนี้จริงๆนะ บอกว่าหลายร้อยวาเนี่ย แล้วก็เมื่อนอนอยู่บนเตียงหยกนี้ ฝึกปรือวิชากำลังภายในเวลาหนึ่งปี จะเท่ากับผู้คนทั่วไปฝึกปรือถึงสิบปี โอ้โห เรียกว่าฝึกเร็วกว่าคนทั่วไปเป็นสิบเท่าเลย ทีนี้หลายคนก็คงจะสงสัยเหมือนที่ผมสงสัยเนี่ยแหละว่า ไอ้แค่เตียงหยกเย็นเนี่ย มันทำงานยังไงมันถึงทำให้ฝึกเร็วถึงสิบเท่า ซึ่งก็โชคดีที่ในนิยายเนี่ยเขาบรรยายไว้ โดยหลักการทำงานของมันก็คือปกติแล้วคนเราเนี่ย เวลาฝึกฝนวิชากำลังภายในเนี่ย ต่อให้ขยันแค่ไหนก็ตามมันก็ต้องนอนใช่ไหม ซึ่งช่วงระหว่างนอนเนี่ยก็จะไม่ได้ฝึก แต่ว่าถ้านอนอยู่บนเตียงหยกเย็นเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องโคจรพลังอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะต้านความเย็นของเตียง ซึ่งช่วงที่โคจรพลังก็แปลว่าตอนนอนเนี่ยก็ได้ฝึกวิชาไปด้วยในตัว แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยไม่ใช่จุดสำคัญเท่าไหร่หรอก เพราะคนเราก็ไม่ได้นอนอะไรนานนักหนา แต่จุดที่สำคัญจริงๆนั่นเป็นเพราะว่า เวลาคนเราฝึกวิชาฝีมือเนี่ย มันถือเป็นเรื่องที่ฝืนธรรมชาติมนุษย์ ดังนั้นพวกระบบโคจรเลือดลมต่างๆเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกับปกติ แต่เวลาตอนที่เราเข้านอนเนี่ย เลือดลมเนี่ยก็จะโคจรหมุนเวียนตามปกติเหมือนเดิม ซึ่งมันก็จะไปริดรอนพลังฝีมือที่ฝึกปรือเมื่อตอนกลางวันไปเสียเก้าส่วนเลย แต่หากนอนบนเตียงนี้เนี่ย เวลานอนหลับไม่เพียงไม่ลดทอนพลังฝีมือที่ฝึกมาตอนกลางวัน ตรงกันข้ามกับมีส่วนเพิ่มพูนพลังฝีมือกว่าเดิมอีก ตรงนี้แหละจุดสำคัญเลยที่ทำให้การนอนบนเตียงหยกเย็นเนี่ยทำให้ฝึกพลังฝีมือได้เร็วกว่าเดิมเป็นสิบเท่า ยังไม่หมดอีกคุณสมบัติที่สำคัญเลยก็คือ ปกติแล้วเวลาคนเราฝึกวิชากำลังภายในเนี่ย สิ่งที่กังวลมากที่สุดก็คือกลัวว่าธาตุไฟจะเข้าแทรก ดังนั้นทุกคนที่ฝึกกำลังภายในเนี่ยจำเป็นจะต้องแบ่งสมาธิของตัวเองครึ่งหนึ่งไปใช้ในการระแวดระวังไม่ให้ธาตุไฟเข้าแทรก แต่ว่าการฝึกวิชาบนเตียงหยกเย็นเนี่ยมันจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดธาตุไฟเข้าแทรกได้ ดังนั้นเวลาฝึกวิชาเนี่ยทำให้สามารถใช้สมาธิได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เรียกว่าทำให้ฝึกได้เร็วกว่าคนอื่นเท่าตัวเลยทีเดียว อ่ะแล้วถ้างั้นให้นอนบนน้ำแข็งหรือนอนบนหิมะแทนได้หรือเปล่า สรุปว่าไม่ได้นะเซียวเหล่งนึ่งบอกว่าถ้านอนบนน้ำแข็งเนี่ยความอุ่นจากร่างกายของคนเราเนี่ยก็จะทำให้น้ำแข็งละลาย ดังนั้นมันก็จะใช้ไม่ได้เหมือนกับหยกเย็นอันนี้ ยังไม่หมดอีกนอกจากใช้ในการช่วยในการฝึกวิชาแล้วเนี่ย เตียงนี้ยังใช้ในการรักษาอาการบาดเจ็บได้ด้วย ซึ่งเอี้ยก้วยเนี่ยรับทราบเรื่องราวนี้มาจากการอ่านจดหมายที่เฮงเต็งเอียงเนี่ยส่งให้กับลิมเชียวเอง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยลิมเชียวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ได้เตียงหยกเย็นเนี่ยแหละใช้ในการรักษาอาการบาดเจ็บของตนเองจนกระทั่งหายเรียบร้อย ซึ่งจากการอ่านจดหมายที่เฮงเต็งเอียงส่งให้ลิมเชียวเองเนี่ยทำให้มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือตอนแรกเนี่ยที่เซียวเหลิงนึ่งบอกว่าเป็นลิมเชียวเองเนี่ยใช้เวลาถึงเจ็ดปีในการสอหาเตียงนี้มา แต่ถ้าอ่านจากจดหมายเนี่ยคนที่หาเตียงนี้มาเนี่ยน่าจะเป็นเฮงเต็งเอียงซะมากกว่าที่หามาให้ เพราะในจดหมายเนี่ยบอกไปว่ารับทราบมาว่าดินแดนสุดเหนืออันเหน็บหนาวเนี่ยมีศิลานามหยกขาว ใช้บำบัดอาการป่วยไข้รักษาโรคร้ายหายขาด ต้องสอดแสวงหามาให้แก่น้องเรา อันนี้เป็นจดหมายที่เฮงเต็งเอียงส่งมาให้ลิมเฉียวเอง อย่างข้อความเนี้ยก็บอกว่าท่านดูปรมาจารย์เฮงเต็งเอียงเนี่ยไม่ใช่สอแสวงหาหยกเย็นมาแล้วหรอกหรือ แล้วก็โจซืออันนี้หมายถึงลิมเฉียวเองนะไม่ใช่จัดสร้างเป็นเตียงนอนหรอกหรือ อาการบาดเจ็บของนางไม่ใช่ทุเลาหายดีหรอกหรือ อ่ะก็สรุปว่าคนที่หามาเนี่ยน่าจะเป็นเฮงเต็งเอียงมากกว่า ส่วนลิมเฉียวเองเนี่ยเอามาจัดทำเป็นเตียง ซึ่งก็ค่อนข้างจะ make sense นะ เพราะว่าเฮงเต็งเอียงเนี่ยมีกำลังพลอยู่ ดังนั้นการจะเจาะลงไปลึกถึงหลายร้อยวาเนี่ยก็น่าจะทำได้ถ้ามีจำนวนคนเยอะๆ แต่ผมติดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ เซียวเหล่งนึ่งเล่าว่าใช้เวลาถึงเจ็ดปีในการสอบหามา ซึ่งมันจะแปลกมากเลยเพราะว่าถ้าเฮงเต็งเอียงเนี่ยรู้ข่าวว่าลิมเฉียวเองเนี่ย บาดเจ็บอยู่ แล้วใช้เวลาถึงเจ็ดปีไปหามาได้เนี่ย ถึงตอนนั้นลิมเฉียวเองมันไม่ตายไปแล้วหรอเหรอ ดังนั้นตรงนี้ผมไม่ชัวร์กันว่ายังไงนะ แต่ที่ชัวร์ก็คือเตียงเนี้ยใช้ในการรักษาการบาดเจ็บได้จริงๆ เพราะว่าในช่วงท้ายเรื่องเนี่ยเอี้ยก้วยก็ใช้เตียงนี้แหละในการช่วยรักษาเซียวเหล่งนึ่ง โดยใช้คู่กับ วิชาชีพจรย้อนกลับที่อ้าวเอียงฮงเนี่ยถ่ายทอดให้กับเอี้ยก้วย ซึ่งรายละเอียดในการใช้เตียงหยกเย็นในการรักษาการบาดเจ็บเนี่ยเป็นเรื่องของกำลังภายในซึ่งผมจะไม่ลงลึกแล้วกันเดี๋ยวมันจะละเอียดเกินไปอ่ะคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณว่าแนวทางวิชาของสำนักสุสานโบราณเนี่ยจะเป็นไปแนวทางเย็นเยียบอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับการใช้หยกเย็นในการฝึก แต่ทีนี้ถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยต้องดูว่าอาการบาดเจ็บนั้นเกิดจากพลังในแนวทางไหน ในกรณีของเซียวเหล่งนึ่งเนี่ยได้รับบาดเจ็บมาจากแนวทางแก่งกล้าว ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้วิชาโคจรพลังย้อนกลับ ถึงจะสามารถใช้เตียงหยกเย็นในการรักษาได้ ส่วนกรณีของลิมเชียวเองเมื่อครั้งอดีตเนี่ยสามารถใช้เตียงหยกเย็นรักษาตัวเองได้เลย โดยที่ไม่รู้จักวิชาชีพจรย้อนกลับ นั่นน่าจะเป็นเพราะว่าลิมเชียวเองเนี่ยน่าจะบาดเจ็บมาจากพลังในแนวหยุ่นเยียบนะก็คร่าวๆประมาณนี้ อ่ะทั้งหมดก็มีเท่านี้นะเกี่ยวกับข้อมูลของเตียงหยกเย็นก็นำมาฝากกัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่ผมจะนำมาแชร์ให้กัน ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ จบเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ